สวัสดีเด็กม .ห้า นะคะ ก็ วันนี้ก็มีโฟโต้ <laughs> โฟโต้อยู่คนเดียวนะคะ เพื่อนๆยังไม่เข้าเลย มิขอแนะนำชื่อก่อนนะคะ มีติ๊กนะคะ มีสุภาพรภารภัยก็คือมาสอนในช่วงเวลาสั้นๆของวิชาการงานนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวได้พูดคุยกับโฟโต้ก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆเราหายไปไหนกันหมดนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าเรียนไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ต้องติดต่อครูประจำชั้นหรือแจ้งมาทางกลุ่มไลน์นะคะ ว่าขัดข้องทางการเข้าซูมหรือว่าลิงก์ซูมอะไรเด็กๆก็ต้อง ติดต่อคุณครูเพื่อที่จะเข้าเรียนให้ตรงเวลาตามคาบเรียนนั้นๆด้วยนะคะ วันนี้มาดูงานใบตองโฟโต้มีหนังสือหรือเปล่า มีหนังสือการงานหยิบขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะก็คือวิชาการงานนะคะในหน่วยของมัธยมห้าในเทอมที่สองนะคะอ่ะก็จะเป็นงานใบตอง นะคะอ่ะมิสคนเก่าเขาสอนไปถึงหน่วยไหนแล้ว งานใบตองนี้ใช่ไหมคะอ่ะเรื่องงานใบตองนะคะก็คือมันจะมาดูที่ความสำคัญของงานใบตองว่าเออทำไมมันต้องมีงานใบตองเกิดขึ้นมานะคะทำไมเด็กๆเนี่ยจะต้องเรียนรู้เรื่องงานใบตองในวิชาการงานนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานใบตองมีอะไรบ้าง นะคะ ประเภทของงานใบตองอ่ามันมีงานใบตองที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตัวอย่างจากงานใบตองนั่นเองนะคะ มาดูหัวข้อแรกเลย ความสำคัญของงานใบตอง ทำไมต้องมีงานใบตองเกิดขึ้นคือปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยเขาตื่นตัวมากเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานใบตองนะคะได้รับความนิยมจากจากต่างชาติเพราะว่ามันเป็นวัสดุที่ อยู่ในธรรมชาตินะคะ พวกฝรั่งหรือว่าต่างชาติเข้ามาเห็นตามนิทรรศการต่างๆนี่เขาก็จะแบบอุ้ยทำไมสวยงามจังเลยวิจิตรงดงามจังเลยนะคะในการประกวดกระทงการประกวด อาหารต่างๆเนี่ยมันจะมีงานใบตองเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยซึ่งใบตองเนี่ยถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ ต้นกล้วยใช่ไหมอ่าเป็นส่วนหนึ่งของต้นกล้วยส่วนที่ใบมันเนี่ยเราเรียกว่าใบตองนะคะก็คือมันเป็นพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นที่มีมากมายทั่วประเทศไทยนะคะแล้ว ต้นหรือลำต้นหรือส่วนอื่นๆของกล้วยเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ครบหมดทุกส่วนเลยนะคะรวมถึงใบตองด้วยนะคะใบตองสีเขียวๆนี่แหละนะคะ มาดูความสำคัญของงานใบตองนะคะ งานใบตองเนี่ยเป็นงานที่ประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์ที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ จะเห็นได้จาก วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบันเลยนะคะ อย่างหัวข้อแรกเลย ความสำคัญของงานใบตองต่อชีวิตประจำวัน เอามาห่อขนมเอามาห่ออาหารนะคะ อย่างตัวอย่างให้ดูนะคะ ต่อไป ความสำคัญต่อการสืบสานวัฒนธรรมก็คืออย่างเช่นพวกงานลอยกระทงงานบายศรีนะคะกลวยอุปัชฌาย์ต่างๆก็คือเอาไว้ไหว้ครูนะคะกลวยอุปัชฌาย์ก็คือกลวยที่เอาไว้สำหรับไหว้ครูนะคะก็พานบายศรีต่างๆนะคะ ต่อไป ความสำคัญของงานใบตองต่อเศรษฐกิจนะคะก็จะเป็นสร้างอาชีพสร้างรายได้จากการทำ บายศรีทำพานขันหมากต่างๆเวลางานแต่งงานอะไรอย่างนี้เขาก็จะใช้งานใบตองเข้าไปด้วยนะคะ ความสำคัญของงานใบตองต่อสิ่งแวดล้อมนะคะงานใบตองเนี่ยสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติไม่มีสารพิษตกค้างเวลาที่เราลอยกระทง ที่ผ่านมาในเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมเราก็เขามีการรณรงค์ให้ใช้วัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาตินะคะก็ใบตองกับกล้วยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติซึ่งย่อยสลายได้ง่ายเอามาใช้ทดแทนนะคะวัสดุที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มันย่อยยากย่อยสลายยากทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นะคะ อันนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานใบตอง ใบตองที่เราจะนำมาใช้นะคะต้นกล้วยนี่มันมีหลายพันธุ์มากกล้วยตานีกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหักมุกกล้วยป่านะคะมีหลายอย่างนะคะซึ่งใบตองหรือใบกล้วยเนี่ยที่มันได้มาจากกล้วยเนี่ยที่นิยมนำมาห่ออาหารเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้ต้นกล้วยน้ำว้านะคะ ส่วนงานประดิษฐ์อื่นๆที่สวยงามนะคะอย่างเช่นพวกใบสีพวกกระทงพวกพานต่างๆนะคะ ก็จะใช้ใบตองจากกล้วยตานีด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใบตองจากกล้วยตานีมันจะมีสีเขียวเข้มใบตรงนะคะนุ่มไม่แตกหักง่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของใบตองใบตองป่าเนี่ยกล้วยป่าเนี่ยใบตองของมันเนี่ย ก็คือพอเราฉีกหรือตัดออกมาจากต้นคือใบมันจะแตกเลยนะคะมันก็จะไม่เอามาพับ เป็น สำหรับห่ออาหารหรือว่าทำเป็นใบสีไม่ได้นะคะ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกรรไกร อันนี้รู้จักกันเนาะกรรไกรนะคะเลือกขนาดให้พอเหมาะ กับ งานแล้วก็มือที่ <laughs> เราจะจับได้ถนัดนะคะ เข็ม ส่วนใหญ่เขาจะใช้เข็มเบอร์แปดนะคะเข็มตัวใหญ่นะคะแต่ถ้ามันเป็นตัวงานละเอียดงานเล็กก็อาจจะเพิ่มเบอร์ลดเบอร์เข็มลงมาด้วยนะคะด้ายที่เอาไว้ใช้สำหรับเย็บกระทงนะคะในกรณีที่เราต้องใช้งานประณีตเราก็อาจจะใช้ด้ายในการเย็บด้วยนะคะ ตัวต่อไปเข็มหมุด นะคะเข็มหมุดลักษณะแบบนี้ เหมือนตะปูเลยนะคะ ไม้กลัดทำจากไม้ไผ่นะคะซึ่ง ปัจจุบันไม่ต้องเหลาเองง่ายมากไปซื้อไม้จิ้มฟันมาใช่ไหมแล้วเราก็เอามาหักตามความยาวได้นะคะปรับขนาดได้ อย่างที่เจ็ดผ้าเช็ดใบตองนะคะมันควรที่จะเป็นผ้าที่นุ่มซับน้ำได้นะคะไม่ใช่แบบผ้าสักๆเพราะมันจะทำให้ใบตองแตกนะคะผ้าขาวบางนะคะ เอาไว้ทำไมผ้าขาวบางทั้งๆที่มีผ้าเช็ดใบตองอยู่แล้วผ้าขาวบางเนี่ยเอาไว้ สำหรับคลุมงานหรือตัวงานใบตองไม่ให้เหี่ยวไม่ให้ช้ำไม่ให้แตกนะคะก็คือเอาไปชุบน้ำก่อนบิดหมาดๆซึ่งผ้าขาวบางเนี่ยถ้าเป็นงานแกะสลักก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ก็คือคลุม สิ่งที่เราแกะสลักหรืองานที่เราทำไว้ไม่ให้มันเหี่ยว ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ สองจุดเก้า นะคะอุปกรณ์อื่นๆถ้าแล้วแต่งานว่างานที่เราทำมันมีอะไรบ้างก็แล้วแต่งานนะคะแต่จะมีไม้บรรทัดคีมตัด พวกคัตเตอร์วงเวียนต่างๆนะคะที่จะใช้ตัววัสลีนนี่เอามาใช้ทำอะไรกับน้ำมันพืช รู้ไหมโฟโต้ เคยเห็นกระทงไหมที่บอกว่าเฮ้ยทำไมมันเงาดีจังเลย อ่ากระทงส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเราเช็ดถูทั่วไปมันก็อาจจะไม่ขึ้นเงาเท่าไหร่ใช่ไหมก็เอาตัวนี้แหละวัสลีนน้ำมันพืชนะคะเอามาฉีดหรือว่าเอามาทา ใบตองให้มันเงางามได้ ไม่ให้มันเหี่ยวด้วยนะคะ อ่ะมาดูประเภทของงานใบตองนะคะงานใบตองจะมีสองประเภทใหญ่ๆประเภทแรกก็คืองานใบตองที่ใช้สำหรับขนมอาหารและดอกไม้ นะคะอ่าอีกตัวหนึ่งก็คืองานใบตองที่ใช้ในพิธีแล้วก็โอกาสพิเศษสำคัญต่างๆนะคะมาดูประเภทแรกก่อน งานใบตองที่ใช้ สำหรับขนมอาหารและดอกไม้นะคะก็คือเอาไว้สำหรับห่ออาหาร ห่อขนมห่อดอกไม้ นะคะย้อนกลับไป <coughs> เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าใบตองชนิดไหนที่ใบตองจากต้นกล้วยชนิดไหนที่เอามาใช้ห่ออาหาร โฟโต้จำได้ไหม มันมีตานีกับกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าหรือเปล่า อ่าใช่แต่ว่าที่นิยมที่สุดนะคะที่นิยมในปัจจุบันเลยก็คือใบตองจากอ่ากล้วยน้ำว้านะคะเราจะนำมาใช้ห่ออาหารซึ่งห่ออาหารมันก็จะมีการห่อหลายแบบห่อสวมเนี่ยลักษณะของการห่อสวม นะคะ <coughs> ห่อทรงเตี้ย ห่อทรงสูง นะคะอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนมนะคะขนมอาหารต่างๆนะคะ เคยกินไหมอันนี้จะเป็นขนมเขาเรียกอะไรขนมใส่ไส้ขนมสอดไส้ที่มันมีมะพร้าวข้างในเค็มๆหวานๆนะคะ อ่าอันนี้สำหรับห่ออาหารอันนี้ งานใบตองที่ เมื่อสักครู่นี้นะอ่าใช้สำหรับรองรับดอกไม้อ่ามาดู เมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้ก็คือห่อห่อเหมือนกันห่อพวกทรงขนมต่างๆนะคะอันนี้สำหรับ เป็นภาชนะรองดอกไม้และ ไม่ว่าจะเป็นกลวยนะคะกระทงมุมเดียวกระทงสองมุมกระทงสี่มุมหรือว่าถาด ใบตองที่ทำนะคะเอามาใช้รองอาหารรองดอกไม้ได้รองอาหารได้นะคะ อันนี้ ถ้าแบบนี้ทำง่าย ตัวนี้ก็ยังทำง่ายอยู่นะคะกัดสี่มุมนะคะแต่ถ้าเป็นงานวิจิตรที่ต้องพับกลีบพับอะไรก็จะมีความ งดงามสวยงามยิ่งขึ้นนะคะอ้าวต่อไปประเภทของงานใบตองที่ เป็นงานที่ใช้ในพิธีและโอกาสพิเศษนะคะอย่างแรกเลยก็คือ กระทงดอกไม้ กระทงดอกไม้เนี่ยนะคะ เคยนึกถึงวันไหว้ครูนะที่มันไม่ใช่พานที่เราเคยทำกลวยไปไหว้ครูอ่านั่นแหละนะคะใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระนะคะสักการะบูชาพระมหากษัตริย์และ พระราชวงศ์นะใช้ลาบวชได้นะคะใครที่เป็นคนพุทธใช่ไหมเขาจะมี อ่าเครื่องตัวนี้นะคะใบตองที่เป็นงานกระทงดอกไม้เนี่ยเอาไว้สำหรับลาบวชขอขมาผู้ใหญ่ไปบวชอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง นะคะอีกอย่างหนึ่งเป็นงานบายศรีนะคะบายศรีเนี่ยนะคะก็คือ ตามความเชื่อที่ศาสนาพุทธรับเข้ามาก็จะมีความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูเข้ามาด้วยซึ่ง เขาเรียกอะไรหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าบูชาเทพเจ้านะคะก็เลยมีบายศรีขึ้นมาหลากหลายชนิดเลยนะคะแต่ที่นิยมในปัจจุบันเลยไม่ว่าจะเป็นร้านดอกไม้ร้านไหนนะคะเขาก็จะทำบายศรีปากชาม บายศรีปากชามขึ้นมาซึ่งใช้ในการทำ พิธีได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น เด็กเกิดใหม่ทำขวัญเด็กเกิดใหม่โกนผมไฟตัดผมโกนผมนาคอย่างเงี้ยนะคะ หรือพิธีแต่งงาน ก็จะมีบายศรีปากชามแบบนี้นะคะ จะมีไข่ประดับด้านบนด้วยซึ่งมันมีความหมายเดี๋ยวไปเรียนในหัวข้อต่อไป นะคะทำไมถึงว่าเรียกว่าบายศรีปากชาม เพราะว่ามัน อยู่บน ปากของชามใช่ไหม มาดูถาดใบตองกลีบกุหลาบอ่า ตัวอย่างถาดใบตองกลีบกุหลาบนะคะ จะให้มัธยมห้า ทำงานใบตองหนึ่งชิ้นนะคะอ่าก่อนสอบกลางภาคนี่แหละอาจจะเป็นการปฏิบัติงานใบตองนะคะอันนี้เป็นใบตองกล้วยตานีใบตองตานีนะคะเอาไว้ทำใบตองกลีบกุหลาบก็คือมันจะมีพื้นตัวนี้เนาะอ่ะอันนี้คืออุปกรณ์ของเขานะคะ อุปกรณ์ เป็นลักษณะการทำตัวนี้คือตัวกลีบกลีบกุหลาบ อ่ะลักษณะของกลีบกุหลาบนะคะมันมีในหน้าหนังสือนะคะมันมีในหน้าหนังสือ ใบตอง ต่างๆเวลาที่เราจะนำมาทำนะคะเราต้องทำความสะอาดเช็ดล้างให้ดีฉีกแล้วตัดให้มีขนาด อ่ะพอเหมาะนะคะแต่ถ้าขนาดที่เขากำหนดก็คือประมาณ อ่าหกเจ็ดนิ้วนะคะวัดตามขนาดความยาวของไม้บรรทัดได้เลยนะคะพอวัดอย่างนี้เสร็จปุ๊บพับตามนี้เลยค่ะ พอพับเสร็จนะคะก็จะได้เป็น งานกลีบแล้วเอากลีบมาเรียงกัน เรียงกันโค้งเข้าหากันหลังจากนั้นนะคะเมื่อกลีบสุดท้ายวาง เรียบร้อยก็ตัดแผ่นกลมๆมาวางนะคะ อันนี้แหละ ตอนมันมีขั้นตอนของการเย็บด้วยนะนี่นะคะแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นบายศรีปากชามที่มิติกพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าบายศรีปากชามเอาไว้สำหรับไหว้บูชาขอขมาหรือว่า ในงานพิธีแต่งงานนะคะในภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะมีเหนือไปอีสานเนี่ยเขาจะมีบายศรีปากชามด้วยนะคะมาดูมีอะไรบ้าง ใบตองตานีก็มาเห็นไหมถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการไหว้การอะไรต่างๆเขาจะเอาใบตองของกล้วยตานีนะคะมาทำ แล้วก็มันจะมีดอกไม้ต่างๆที่เป็นดอกพุดดอกบานไม่รู้โรยดอกรักนะคะดอกพุดนี่สีขาวนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยก็จะมีสีขาวสีชมพูสีบานเย็น หลากหลายสีมีสีชมพูด้วยนะคะดอกรักนะคะสีขาวนะคะกล้วยน้ำว้า นี่เอากล้วยมาด้วยมีกล้วยมีแตงกวาไข่ เป็ดนะคะต้มสุก นะคะต้องคัดเลือก ไข่นิดนึงเวลาต้มเนี่ยจะต้องให้ไข่แดงมันอยู่ตรงกลางเวลาที่ ต้มจะต้องดูดีๆนะคะอืมต้องเป็นไข่มงคลไงเอามาใช้ในพิธีมงคลจะต้องคัดสรรไข่สักนิดนึงนะคะไม้กวาดนะคะปากชามที่เราจะใช้นะคะอันนี้กว้างประมาณเจ็ดเอ่อหกห้านิ้วนะคะแล้วก็เข็ม อ่าเข็มที่เราจะเข็มและด้ายที่เราจะนำมาใช้เย็บนะคะแล้วก็กรรไกร อาจจะมีมีดเอาไว้หั่นแล้วตัดพวก ของไหว้นะคะ พับบายสีค่ะ อันนี้คือตัว กระทงเอ้ยตัวบายสีนะคะเราเตรียมเลยเช็ดล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ฉีกหรือตัดใบตองให้มีขนาดความยาวตามนี้เลย นะคะ เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้นะคะเอาไว้ทำกลวยค่ะ กลวยที่อยู่ตรง มุมยอดนะคะอ่า อันนี้นะคะห้านิ้วเนี่ยสำหรับทำบายสีตัวยอดหรือตัวแม่นะคะ อ่ะก็จะมีขนาดสามนิ้วลดหลั่นกันมานะคะเอาไว้ทำตัวลูกที่มันเป็นตัวเล็กๆรองลงมาจากตัวใหญ่นะคะแล้วก็เอามาทำผ้านุ่งบายสีตัวรองตัวลูกมีการทำแมงดาด้วยนะมันก็จะมีลักษณะเหมือนแมงดาเลยใช้กรรไกรตัดนะคะแมงดาตัวแมงดาที่อยู่ในบายสีปากชามนะคะแล้วก็ ตัวขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วเนี่ย พับประมาณเก้าชิ้นนะคะก็จะได้ทำใบเอ่อทำเป็นผ้านุ่งบายสีนะมาดู ตัวนี้ก็คือกลวยเนี่ยกลวยข้าว ตรงนี้เอาไว้ใส่ข้าวด้านในนะอ่ะม้วนกลวยเราจะม้วนกลวยได้เราต้องหาจุดตรงกลางของ <coughs> ใบตองก่อนนะคะ พอม้วนกลวยเสร็จเนี้ยเห็นไหม <coughs> ก็มาทำตัวใบสีนะคะด้วยการ ม้วน เอาด้าน ที่เป็นด้านสีเขียวเข้มออกนะคะด้านที่เป็นสีเขียวอ่อนก็คือด้านในตองเนี่ยเอาเข้าไว้ข้างในนะคะเก็บม้วนไว้อย่างนี้แล้วใส่ดอกไม้ ดอกพุดไว้ที่ยอดมันนะคะ <coughs> อันนี้คือการทำตัวใบสี ทีนี้มาทำผ้านุ่งให้มัน ตัวนี้นะคะตัวผ้านุ่งให้มันเห็นไหมคะ นุ่งให้สวยตัวนี้ นุ่งหนึ่งรอบ หนึ่งสองสามสี่ สามชั้นหนึ่งสองสามอ่ะสามชั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น มือนางและนิ้วมือ หนึ่งสองสามเนี่ยเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราจะลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งถ้าเราได้ทำนะคะ อันนี้ตัวบายสี นี่ลักษณะนะคะ ตัวบายสีทั้งหมดก็จะมีเก้าชั้นนับไปเลยเก้าชั้นนะคะ อันนี้คือสามตัวที่เราต้องทำ อันนี้หนึ่งตัวนะอันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัวมีเก้าชั้นนะคะแต่ละชั้นลดหลั่นกันมาแบบนี้เลย เหมือนนิ้วมือที่กรีดปลายอะค่ะแล้วเราก็ทำมาสามตัว นะคะ ทีนี้มาทำตัวแมงดา อ่ามาทำตัวแมงดาขั้นตอนการทำนะคะเตรียมใบตองมาสามชิ้น สองจุดห้า นิ้วนะคะ พับตามยาว แล้วก็ตัดด้านนี้ตัดให้มันโค้งไปนะคะด้านนี้ตัดแล้วฉีกออกไปนะคะ แล้วด้านบนนะคะตัดให้มันแหลม แล้วตรงนี้ตัดให้มันหยักเข้านะคะตรงกลาง พอคลี่ออกมามันก็จะได้ตัวแมงดาสามตัวเอาไว้ใส่ ในใบสีปากชาม นะคะทีนี้ พอได้เป็นรูปเป็นร่างกลวยที่เราทำไว้ เราจะนำข้าวสุกปากหม้อใส่กลวยข้าวสุกปากหม้อถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นข้าวสวยอะข้าวสุก ข้าวสุกปากหม้อหมายความว่ายังไงก็คือเวลาที่เราหุงข้าวอะข้าวที่มันอยู่ตรงหน้าสุดใช่ไหมโฟโต้นั่นแหละเขาเรียกว่าข้าวปากหม้อก็คือข้าวที่อยู่ตรงหน้าสุดของข้าวนะคะก็คือตักก่อนนะคะเวลาเหมือนเราใส่บาตรน่ะเวลาเราใส่บาตรคุณแม่ก็จะตักข้าวปากหม้อออกก่อนนะคะข้าวเหนียวเหมือนกันก็คือเอาข้าวปากหวดข้าวปากหม้อเหมือนกันนะคะก็คือข้าวอยู่หน้าสุดนะคะใส่ไว้ในกลวย ลักษณะแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมกลวยหนานะคะเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวมันแตกออกมานะคะ ทีนี้ประกอบเอา ข้าวลงไปแล้วเราก็จะปิดปากกลวยใช่ไหมคะตัดตองวางซ้อนสลับกันนะคะ แล้วก็ปิดใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่เสียบเป็นฐานเอาไว้เสียบ ตัวยอดของพานบายศรีของเรามาดูอุปกรณ์พวกกล้วยน้ำว้าพวกแตงกวาบ้างเราเตรียมเลยให้หั่นให้มันเป็นชิ้นตามยาวแบบนี้นะคะ หั่นให้เป็นชิ้นตามยาวแบบนี้เลยนะคะ อ่ะทีนี้ พานบายศรีปากชามนะคะเราก็จะมาประกอบรูปร่างอันนี้กลวยหนึ่งใช่ไหม อ่าแล้วก็ ตัวบายศรีสามตัวนะคะเรียงกันนะคะใส่กล้วยใส่ แตงกวาเข้าไปนะคะในช่องว่างของตัว บายสีแต่ละตัวนะคะระหว่างบายสีแต่ละตัวตัวพอใส่ อะไรนะกล้วยกับแตงกวาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เสียบแมงดาปิดกั้นไว้นะคะตัวแมงดาตัวนี้นะคะอ่าแล้วเราก็ประดับตัวยอดมันเห็นไหมคะปลายยอดเราจะเสียบไข่ต้มหนึ่งฟองไข่เป็ดต้มที่เราเตรียมไว้แล้วก็ดอกบานไม่รู้โรยหนึ่ง ดอกรัก อ่าอาจจะลดหลั่นกันไปให้มันเป็นชั้นนะคะสามดอกเรียงกันไปนะคะแล้วก็ตกแต่งด้านล่างด้วย ดอกไม้นะคะอันนี้คือเสร็จและบายศรีปากชามหนึ่ง บายศรีนะคะนี่แหละลักษณะของบายศรีปากชาม นะคะที่เรา เห็นกันนะคะ ที่จริงแล้วถ้าเพื่อนมาเยอะๆเนาะเราจะให้ทำถ้าสมมติว่าเราไม่ติดโควิดที่มันเป็นสถานการณ์แบบนี้จะให้ทำหนึ่งชิ้นสำหรับหนึ่งห้อง บายศรีปากชามนะคะช่วยกันทำนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็น ลักษณะของงานใบตองตัวอย่างของงานใบตองนะคะที่เราได้ ประดิษฐ์ตกแต่งมานะคะอันนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรโฟโต้ เสิร์ฟเอาไว้รองอาหารเถอะว่าอย่างนั้นนะให้สวยงามใช่ไหมคะ อันนี้ว่าสวยแล้วอันนี้ประณีตยิ่งขึ้นมาเป็นกลีบเป็นดอกร้อยมาลัยใส่ด้วยนะคะอันนี้ของหวานอันนี้ถ้าเราเดาดูน่าจะเป็นงานพิธีอะไร มีขนมอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า งานอะไรโฟโต้นึกออกป่ะ งานแต่ง ขนมเก้าอย่าง อ่า <laughs> อันนี้กระทงใช่ไหมที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะอันนี้กระทงนะคะ อันนี้ก็ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรขัน ที่เป็นของไหว้ที่ใส่ตัวหมากตัวพลูลงไป เส้นยาสูบหมากพลูลงไปที่เป็นของไหว้นะคะตัวนี้จะอยู่ในขันหมาก ที่เอาไว้สำหรับงานแต่งด้วยเนี่ยตัวขันหมากก็แหละเนี่ย เนี่ยคือตัวหมากนะคะตัวพลู ตัวยาสูบนะคะสมัยก่อนนะคะต้องมี อันนี้งดงามยิ่งขึ้นก็นี่เลยอลังการงานสร้าง ทุกวันนี้เขากำลังเป็นที่นิยมเวลาจะไปไหว้หรือว่าไปแก้บนหรือว่าทำอะไรที่ไหนเนี่ยจะสั่งทำบายศรี เป็นขนาดต่างๆหรือว่ารูปลักษณะที่เป็นพญานาคแบบนี้นะคะเก้าเสียนเจ็ดเสียนก็ว่ากันไปนะคะ ตัวข้างในก็จะเป็นพวกฟองน้ำหรือ ตัว พลาสติกที่เขาหุ้มไว้ นะคะแล้วก็ก็เอาใบตองมาประดิษฐ์ ทับอีกทีหนึ่งนะคะโอเค สิ้นสุดสำหรับงานประดิษฐ์ของเรานะคะ ถ้าเด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะก็ครั้งหน้าก็ขอให้เด็กๆเข้าเรียนด้วยให้เป็นปัจจุบันตามคาบเรียนนะคะถ้าติดต่อหรือว่าเข้าซูมไม่ได้ให้ติดต่อคุณครูประจำชั้นโดยตรงเลยหรือแจ้งมาทางไลน์ได้เลยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามที่มิสรุ้งใช่ไหมมิสรุ้งเป็นครูประจำชั้นใช่ไหมอ่านะคะ มิติกมาสอนอ่าให้ ชั่วคราวนะคะ แทนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะมีมีเขาเข้ามา สอนจริงจังแล้วนะคะอ่ะ ทีนี้ งานของมัธยมห้านะคะที่อยากจะให้ ทำนะคะให้มีนะคะเดี๋ยว มิติกจะแจ้งในสัปดาห์หน้านะคะให้เตรียมกระดาษ เอ สี่ ขนาด เอ สี่ ร้อยปอนด์นะคะเตรียมกระดาษขนาด เอ สี่ ร้อยปอนด์นะโฟโต้นะ ถ้าเพื่อนถามในไลน์หรือกลุ่มไลน์อะไรบอกให้เขาเตรียมด้วยแล้วก็ของประดับตกแต่งที่เป็นพวกสีต่างๆชอบสีอะไรมีจิกดินสอสีขนมานะคะมิติกจะให้สรุปเรื่องงานใบตองตามหัวข้อที่มิติกสอนไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็ก่อนสอบ กลางภาคเดี๋ยวเราจะสั่งงานให้ทำ นะคะเป็นชิ้นงานจากใบตอง นะคะชิ้นงานจากใบตองหนึ่งชิ้น ต่อหนึ่งคนนะคะ social distancing เนาะเราก็เอาคนละหนึ่งชิ้นไปเลยนะคะเดี๋ยวจะให้มัธยมห้าทำนะคะ ถ้าใครไม่มีอะไรสงสัยแล้วมิติขอปิดซูมนะคะ